โรคทางใบ แก้ยังไง คุณพี่ลมและเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับ ถามเข้ามาว่าโรคทางใบเราจะแก้ยังไงครับอาจารย์ คืออย่างนี้ครับ ไอ้โรคเนี่ยนะครับ ทางใบเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็น2โรคหลักๆเลยนะครับ คือโรคที่1ครับ โรคที่เกิดจากเชื้อโรคครับ หรือว่าโรคที่เกิดจากเชื้อราครับ และอย่างที่2ครับคือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อราครับ เป็นโรคที่เกิดจากการขาดสารอาหารหรือการพร่องสารอาหารของต้นยางพารานะครับ อย่างที่2นี้แก้ง่ายครับ ลักษณะ ต้นยางที่พร่องสารอาหารนะครับ ก็จะเป็นใบเหลืองครับ ใบเล็ก เขียวไม่สม่ำเสมอนะครับ แบบนี้นะครับ แก้ง่ายครับ ตัวนี้นะครับ แค่เราให้ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นพวกไนโตรเจนนะครับ แมกนีเซียม แคลเซียม สังกะสี พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการแก้อันนี้ง่ายมากครับ ให้ธาตุอาหารที่ครบตามที่ยางพาราต้องการ หรือให้เป็นกรดอะมิโนไปเลยก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เขาก็จะเขียวขึ้นมาครับ อันนี้ โรคที่ไม่มีเชื้อโรคครับ แต่ถ้าเป็นโรคที่มีเชื้อโรคครับ อย่างเช่นในรูปภาพนี้นะครับ รูปภาพที่1นี่นะครับอันนี้นะครับเกิดจากเชื้อออยเดียมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าราแป้ง ครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราจะ ใช้ยานะครับ ใช้ยาแก้นะครับ ใช้ยาเคมีแก้นะครับ ก็พวก คาร์เบนดาซิมนะครับ หรือว่า ซัลเฟอร์ไตดีมอปกำมะถันผงนะครับ พวกนี้นะครับก็จะ ช่วยได้นะครับนั้นรูปที่2นะครับ เหมือนรูปที่2รูปที่3นี่นะครับ พวก เชื้อราใบจุดนูนนะครับ หรือว่าใบจุดตานกนะครับ พวกนี้นะครับ ยาไซเนฟนะครับ หรือว่าพวก คลอโรทาโลนิน หรือว่าพวกเบนโนมิน หรือว่าถ้าเป็นลักษณะใบ เป็นใบร่วงนะครับ ถ้ามันได้ร่วงแล้วนะครับ ก็ เราก็จัดการโดยวิธีการปัดกวาด ใบยางพวกนี้นะครับ ออกจากสวนแล้วก็ไป เผานะครับ ไปทำการเผาทิ้งซะนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาแพร่กระจายอีกนะครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ในการป้องกันและรักษาโรคที่ดีนะครับ คือการทำให้ต้นยางพารามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงครับ ไม่มีหมอที่ไหน ไม่มียาที่ไหน สู้ภูมิต้านทานของสิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นได้ครับ และในการทำให้ภูมิต้านทานของต้นยางพาราแข็งแรงครับ คือเราจะต้องให้ธาตุอาหารที่ครบหมู่ครบธาตุอยู่เป็นประจำครับต้นยางพาราจะมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง ไม่ค่อยป่วยนะครับ หรือแม้จะป่วยก็เป็นได้นิดเดียวครับ เขาจะมีภูมิต้านทาน เขาจะรักษาตัวของเขาเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการ แก้ปัญหาโรคทางใบครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายครับ หากเพื่อนๆชอบกดถูกใจและกดติดตามเพจนะครับ